พี่น้องหวัดดีทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้องหวัดดีชาว YouTube ทุกคน สวัสดี AI สวัสดีพี่ยู มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อพี่น้อง <coughs> โอ้ยผมเปียกพี่น้องนี่ ผมเปียกเช็ดผมก่อนผมเปียก ผมเปียกสระผมมาใหม่ๆพี่น้อง สระผมมาใหม่ๆ ผมแห้งแต่ว่ามันก็สินอนผมเปียก ผมเปียกผมเปียก ผมเปียกอยู่บ่ทันได้นอนนะพี่น้องเอ้ยผมเปียก สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง1 ล้านดวงใจ ไปทางคุณ1 ล้านดวงใจ Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome to my house Duangduean. Thank you. ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ